ไหนนะคะชีวิตหลังแต่งงาน
ลงจาก
เรื่องแต่งงานก็
รถแห่มาเลยได้มือเออ
เล่าให้เขาฟังอยู่ว่าแบบว่า
เออ
คือไป
เป็นไหน ดีปะ
ศิลปินอีสานนี่นะ
ก็รู้สึกว่า
กับข้าวอร่อย ชีวิตไม่ได้ตัวคนเดียวอ่ะ
ดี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 
มีคนมาใส่หนีซอยบ่
เออ
<laughs> ช่วยกันลูกช่วยกัน
มีคนมาแชร์ภาระช่วยพี่เหมียว
อ่าฮะ ช่วยกันลูก
แต่เราไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายนะเราทำคนทำมาหากิน
ทางนี้นะคะอย่าหักโหม
นี่สองคนมารวมกันก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่อลังการดีค่ะ แต่
คนหนึ่งเป็นไฟคนหนึ่งเป็นน้ำมัน
ใช่ ก็ มันก็เป็นทุกอย่างนะคะเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนทุกๆอย่างแบบช่วยกันแชร์อะไรเงี้ย แอนก็เหมือนแอนก็มีหลักเพราะว่าที่ผ่านมาแอนก็อยู่คนเดียว
พอก็มีคน แชร์ภาระแชร์ความรู้สึกแชร์ความเหนื่อย
มีอะไรแล้วก็แบบ คิดคนเดียวหรือบางทีเราใช้ชีวิต ตัดสินใจด้วยคนเดียวมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ทีพอมีพี่เขาเข้ามาเขาก็เป็นแบบเป็นหลักให้เราอะไรเงี้ยค่ะ
คุณแม่กับ
เออดีดี
คือเหมือน ที่บ้านที่อะไรเขาก็คุณแม่อะไรเขาก็แบบฝากไว้นะดูแลแต่เขาก็ค่อนข้างที่จะวางแผนให้กับแอนในทุกๆอย่าง ก็หนูก็ไม่ได้ทำอะไรเลยหนูมีหน้าที่ทำตามเขา หนูก็คิดว่าแบบมันก็พี่เขาผ่านอะไรมาแล้วอะไรเงี้ย
มันมีคนแชร์ความเบื่อแชร์ความเหนื่อยแชร์ความดีบางครั้งเราได้เจอสิ่งดีๆมามันก็มีคนเล่าให้ฟังพี่เหมียวบางทีเราเล่าให้คนอื่นฟังที่ไม่ใช่แบบ คนที่เหมือนกับเป็นคนคนเดียวกันมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
มันก็เหมือนพี่นั่นแหละ
แฟนมันก็อีกแบบนึงเนาะ
<laughs>
ตอนเป็นแฟนก็อีกแบบนึง
ใช่ไหม
พอได้คนขยันด้วยกันมันก็ดี
เป็นแฟนอีกแบบหนึ่งคืออะไร
คือแฟนมันก็ดู ก็ไม่ได้ทุกอย่างอ่ะ
มีเรื่องเล่าทุกเรื่องใช่ไหมแฟน
ไม่มันก็มีเรื่องเล่าแต่บางทีเราก็ไม่ต้องเล่าให้ฟังก็ได้เพราะเราก็คิดว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบพอแต่งงานปุ๊บมันเหมือนกับว่าทุกๆอย่างมันต้องแชร์กันเลยอ่ะ
อ่าอ่า
เหมือนกับว่าโอเคต้องลิงก์กันนะแม้กระทั่งเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเงี้ยทุกอย่าง
อ่า อ่าอ่า อ่า
ก็ค่อนข้างที่จะแบบวางแผนด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
บ๊อบเป็นอย่างหนอง
ก็
เราตั้ง
หนูก็รู้สึกว่ามันก็เป็น เราก็ไม่เคยแต่งงานเนาะไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เรายังต้องถามแม่ถาม หลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะที่เขาแบบผ่านตรงนี้มาใช้ชีวิตคู่มาแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ เนี่ย
ก็รู้สึก
ก็ต้องคุยกันนะนะครอบครัวต้องคุยทุกเรื่อง
ใช่ใช่ ใช่ใช่พอคำว่าครอบครัวปุ๊บคำนี้มันมีอะไรมากกว่าคำว่าแฟนเยอะเลยอะค่ะใช่
เนาะ ใช่ ทุกข์ก็ต้องคุยกันสุขก็คุยกัน
ใช่
จอยกัน มีก็คุยกันทุกเรื่อง
ก็เลยเนาะมันเป็นอะไรที่ ยากนะกับการที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอะไรจริงๆ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องใจเย็นมีเหตุมีผลคุยกัน
ได้ยินไหม
มันจะได้คุยมันจะได้อยู่กันนานๆไง
อ๋อใช่ใช่ต้องใจเย็นเนาะ
เนาะจริงๆแล้วมันคนเราก็ไม่ต้องไปอะไรมากมาย
ต้องใจเย็นมีอะไรคุยกันมีเหตุผล
เราได้อยู่ด้วยเรามีเพื่อนอยู่เหรอเราดีแล้ว
และอีกคนหนึ่งร้อน ใช่ อีกคนหนึ่งร้อนอีกคนต้องเย็น ถ้าไฟกับไฟพังแน่
หนูเข้าใจคำว่าแบบหนูเคยได้ยินผู้ใหญ่เขาบอกว่า ถ้าอยู่คนแบบเหมือนกับว่าพอแบบคุยกันไม่รู้เรื่องนะแบบเดินหนีเลยอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราแบบใจเย็นได้ขึ้นมานิดนึงหรือไม่งั้นก็คือแบบโอเคห่างกันก่อนคือใจเย็นๆก่อนอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกกับเออบางทีมันก็สามารถใช้ได้จริงๆบางทีเราก็รู้สึกว่า
แต่พี่ไม่ได้นะ
จริงเหรอ
ต้องคุยใช่ไหม
นั่นไง
โมโห
นั่นไง
ต้องพูดให้รู้เรื่อง
เออมันต้องเคลียร์ใช่ไหมคะ
อือหือ
อ๋อ ไม่อยากให้ค้างคาใช่ไหมคะ